กุญแจซอลคุณแม่ลูกดก คลอดลูกคนที่สี่แล้วหนูน้อยแก้มแน่น หน้าฟัดมากๆ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังกุญแจซอล ป่านทอทอง ที่ล่าสุดนั้นได้ประกาศข่าวดีได้คลอดลูกคนที่สี่ออกมาลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยกุญแจซอลนั้นได้เผยภาพลูกสาวคนที่สี่เป็นครั้งแรกพร้อมแคปชั่นระบุว่า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ น้องแอร์เวย์ เด็กหญิงนภาเลิศพัฒนาไทยครับ คุณแม่ลูกสี่ของลูกลิงลิง ซึ่งงานเนี้ยเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ อีกทั้งก็ยังบอกด้วยว่าน้องแอร์เวย์นั้นน่ารักน่าฟัดสุดๆ เห็นครั้งแรกเนี่ยก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังเลยจริงๆค่ะ ขอให้หนูน้อยเลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ